สวัสดีค่ะ นี่คือดินปั้น ดินปั้นคุณภาพนะคะ ดินปั้นฉลากสีทองและดินปั้นฉลากสีชมพูนะคะ มีจำหน่าย แล้วก็เปิดคอร์สสอนด้วยนะคะ เผื่อท่านใดสนใจ อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะเรียนผสม ก็สั่งซื้อได้นะคะ ส่วนคอร์สเรียนผสม เราจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าของมันดีค่ะ คุณภาพสูง เราเลยจัดโปรโมชั่นให้อีกไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีเงินก้อนนะคะ ก็สามารถผ่อนจ่ายได้ค่ะ เราเปิดให้ทุกคนมีโอกาสที่จะได้เรียนได้รับความรู้จากสิ่งที่โอคิดค้นและผลิตขึ้นมานะคะทำเพื่อนักปั้นทั้งหลาย รีบสมัครก่อนจะปรับราคาขึ้นนะคะ ทั้งสองสูตรเลยนะคะ เป็นดินปั้นคุณภาพนี่เลย จะให้ชมนะคะวันนี้นะคะ เราปรับดินฉลากสีทอง นี่คือในมือนี้คือดินฉลากสีทองนะคะ ปรับสูตรให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เหนียวนุ่มนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบดินหนีที่นุ่มมากนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องสั่งซื้อไม่ต้องเรียนก็ได้นะคะดินตัวนี้นะคะ ฉลากสีทองเนี่ยเขาทนต่อทุกสภาพอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ ดินฉลากสีทองเอาอยู่ค่ะ มีความยืดหยุ่นสูง ส่วนฉลากสีชมพูนะคะ ก็ปั้นดอกไม้ ปั้นโมเดล ปั้นตุ๊กตาได้นะคะ แต่ความยืดหยุ่นและความนุ่มของเขา ความทนต่อทุกสภาพอากาศจะไม่ดีเท่าฉลากสีทองนะคะ ปั้นดอกไม้ได้เช่นกันค่ะ เกรดส่งออก เกรดอ่าจะบอกว่าเทียบเท่าดินนอกก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเขาจะหาว่านู่นนี่นั่นเข้ามาก่อนเขาที่หนึ่งก็แล้วกันเราที่สองนะคะ แต่ในไทยเราไม่เป็นสองรองใครนะคะฉลากสีทองนะคะ จัดโปรโมชั่นวันนี้นะคะ เฉพาะรถวันนี้คือวันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะเป็นดินปั้นฉลากสีทอง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ จากกิโลกรัมละหกร้อย เหลือเพียงกิโลกรัมละห้าร้อยบาท แล้วก็ฟรีจัดส่งด้วยนะคะ ใครอยากลองรีบจับจองนะคะ เฉพาะล็อตนี้ถูกและคุณภาพเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ใครที่ทำงานดอกรักทำงานที่ต้องการความนิ่ม งานร้อยพวงมาลัยงานดอกไม้นุ่มนิ่ม ต้อง ล็อตนี้นะคะ ล็อตนี้เท่านั้นล็อตวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน หกร้อยหกสิบแปด นะคะ โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะปั่นกันให้ดู แล้วเครื่องปั่นไม่จำเป็นจะต้องเอาเครื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ ก็เราสอนตั้งแต่เครื่องขนาดใหญ่ขนาดนี้ ก็ เครื่องขนาด กลาง เครื่องขนาดเล็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวัสดีจ้าคุณรัตดา จะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะทั้งดินปั้นฉลากสีทอง แล้วก็ ดินปั้นฉลากสีชมพูนะคะ เราจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ ของดีเลยต้องปรับราคาขึ้นนะคะ นี่ รีบสมัครก่อนที่จะปรับราคาขึ้นนะคะ ขึ้นตอนไหนวันไหน เอ่อเราตั้งใจว่าสัปดาห์หน้าเราก็ขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าของมันดีนะคะ นี่ คือ จากสีชมพูก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าจากสีทองดีกว่านะคะ แล้วเราปรับสูตรให้ดียิ่งขึ้น นะคะฉลากสีทองวันนี้ใครอยากลองฉลากสีทอง ทักมานะคะ ทำแค่ถังเดียว ทำแค่ถังเดียว ขอบคุณค่ะ